นี่เป็นท่านั่งที่น้องบัวลอยเนี่ยชอบมากนะคะ ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนของบ้านเนี่ยน้องบัวลอยเนี่ยก็จะชอบนั่งท่านี้นะคะ แล้วก็ดูมีความมั่นใจกับการนั่งท่านี้ว่าตัวเองเนี่ยหล่อซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็หล่อจริงๆนะคะสำหรับน้องบัวลอยตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูนะคะว่าที่มาของน้องบัวลอยตัวนี้เนี่ยเป็นมาอย่างไรนะคะ แล้วก็แต่เดิมเนี่ยก็มีชีวิตที่น่าสงสารนะคะ ถูกเจ้าของเดิมเนี่ยให้อยู่แต่ในกรงนะคะ แล้วน้องบัวลอยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแมว หกสิบเก้า ตัวที่ผู้กองช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งวิธีการเลี้ยงดูน้องแมวน้องหมาที่บ้านของเขาเนี่ยก็ดูแปลกๆนะคะ ก็วันหนึ่งผู้กองก็ได้ไปพบเจอนะคะ แล้วน้องบัวลอยเนี่ยก็เป็นแมวที่เขาหวง สิบ ตัวสุดท้ายนะคะ ที่ผู้กองไปช่วยเหลือออกมาที่หวงเนี่ยเพราะว่าอาจจะสีขนสวยหน้าตาดูดีดูหล่อนะคะ ก็เลยหวงนักหวงหนา แล้วก็ไม่อยากให้ผู้กองเนี่ยเอามารอบแรกๆที่ช่วยเหลือมาเนี่ยก็เป็นแมวที่เขาไม่หวงไม่รักมากนักนะคะ นี่คือชีวิตของน้องบัวลอยที่เคยอยู่แต่ในกรงนะคะ ในบ้านหลังหนึ่ง แล้วข้างๆนี่ก็คือน้องพลอยชมพูนะคะ ตัวสีดำเนี่ยซึ่งก็เป็นสิบตัวสุดท้ายที่เขาหวงเหมือนกัน แล้วทั้งสองตัวเนี้ยก็ตกอยู่ที่บ้านผู้กองนะคะ เพราะว่าพยายามที่จะหาบ้านแล้วเนี่ยหาค่อนข้างยากมากนะคะ โดยเฉพาะน้องพลอยชมพูซึ่งเป็นแมวสีดำเนี่ย แล้วนี่คือวันแรกที่ผู้กองเนี่ยไปรับมา แล้วก็พามาอยู่ที่บ้านผู้กองนะคะ เพื่อจะรอหาบ้าน ส่วนน้องบัวลอยเองเนี่ย น้องพลอยไพลินตัวนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านผู้กองเหมือนกัน สำหรับน้องบัวลอยนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็มีผู้ติดตามท่านหนึ่งติดต่อผู้กองมาเพื่อจะขอรับน้องบัวลอยไปเลี้ยงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้องไข่หวานนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือพี่น้องของน้องไข่หวาน ซึ่งต่อมาเนี่ยมีผู้อุปการะไปรับไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ส่วนตัวนี้น้องจินดา พวกนี้คือกลุ่มแมวสวยที่เขาหวงหมดเลยนะคะ น้องจินดาเนี่ยก็ตกอยู่ที่บ้านผู้กองเหมือนกัน ที่ผู้กองช่วยเหลือมาก่อนหน้านั้นค่อนข้างจะหาบ้านได้ง่าย แต่ชุดนี้ถูกรับมาเป็นชุดสุดท้ายนะคะ บ้านก็เลยยิ่งหายากเข้ายากขึ้นนะคะ ว่าแมวกลุ่มนี้หลายตัวสีขนสวยหน้าตาดี อย่างเช่นน้องไข่หวานตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือน้องเพชรนิน น้องเพชรนินเนี่ยก็อยู่ที่บ้านผู้กอง เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย แล้วก่อนหน้านั้นน่ะมีผู้ติดตามผู้กองเนี่ยช่วยเหลือรับรับน้องๆเนี่ยไปเลี้ยงแล้วหลายสิบตัวแล้วนะคะ กลุ่มนี้ก็เลยทำให้หาบ้านค่อนข้างยากนะคะ นี่คือกลุ่มแมวที่เขาหวงเนี่ยซึ่งผู้กองก็ใช้กลอุบายใช้วิธีการนะคะ เพื่อจะหลอกล่อขอ แล้วก็ท้ายเนี่ยก็คือแลกด้วยเงินแหละนะคะ ผู้กองก็ยินดีจ่ายเลยเพื่อเพื่ออิสรภาพของน้องๆนะคะ เพราะจะเห็นว่าพอเขามาอยู่กับผู้กองเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้น ตัวนี้คือพี่น้องกับน้องไข่หวานนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ย พี่นานะคะ ซึ่งอยู่ที่วินารีฟาร์มที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยรับน้องไปเลี้ยงนะคะ ก็คือกลุ่มแมวสวย สิบ ตัวสุดท้ายที่เขาห่วงนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพ่อบัวลอยตัวนี้นะคะ ซึ่งพ่อบัวลอยเองเนี่ยก็มีผู้ติดตามท่านหนึ่งติดต่อจะขอรับพ่อบัวลอยไปเลี้ยงนะคะ แต่หลังจากที่น้องบัวลอยเนี่ยอยู่กับผู้กองมาสักสองสัปดาห์เนี่ยสังเกตเห็นเลยว่ามีนิสัยเกเรมากนะคะ แล้วผู้ติดตามท่านนั้นเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ ซึ่งผู้กองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจตรงบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ เพราะว่าสัมภาษณ์และพูดคุยแล้วเนี่ยดูรักสัตว์จริงๆนะคะ แต่มีแต่ตรงที่เขาเนี่ยมีแมวจรที่เขาเก็บมาเลี้ยงเดิมอยู่แล้วเนี่ยสามตัว แล้วผู้กองคิดเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ ว่าถ้าเอาน้องบัวลอยไปอยู่ด้วยเนี่ยน้องบัวลอยเนี่ยมีนิสัยเกเรนะคะ ก็จะไประรานเกเรน้องๆตัวอื่นนะคะ วันหนึ่งเนี่ยถ้าผู้ติดตามท่านนั้นรับไปเนี่ยอาจจะขอติดต่อผู้กองมาเพื่อขอส่งคืนกับน้องบัวลอยก็ได้นะคะ เนื่องจากบ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วถ้าเอาน้องบัวลอยไปด้วยเนี่ยรวมสี่ตัวก็จะทำให้เกิดตีกันน่าจะวุ่นวายทีเดียวนะคะ ผู้กองก็เลยไม่ได้ให้ไปนะคะ ก็เลยให้น้องบัวลอยเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ แล้วดูนิสัยเนี่ยเกเรเรื่อยมานะคะ ก็เป็นน้องแมวหนึ่งในสองตัวที่เกเรที่สุดในบ้านนะคะ น้องขอโทษเนี่ยเกเรอันดับหนึ่ง น้องบัวลอยก็จะเกเรอันดับสองรองลงมานะคะ หลังจากที่รับน้องบัวลอยมานะคะ จากเกเรแล้วเนี่ยมีนิสัยมึนมึนมากเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนเนี่ยก็มีนิสัยดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับน้องบัวลอยเนี่ยก็คือจะชอบเล่นกับน้องแมวเด็กๆ อย่างเช่นน้องสีน้ำน้องสีไม้นะคะ บางทีก็เห็นเขาเล่นกันเหมือนเป็นเด็กเลยนะคะ แล้วอายุเนี่ยไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่าน้องบัวลอย แล้วก็น้องๆทุกตัวที่ผู้กองรับมาเนี่ยก็ได้ผ่านการทำหมันทำวัคซีนเรียบร้อยหมดทุกตัวนะคะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ น้องโตโร่เนี่ยถึงแม้ว่าตาทั้งสองข้างเนี่ยจะมองไม่เห็นนะคะ แต่เห็นได้อย่างไรนะคะว่าพ่อบัวลอยเนี่ยนั่งท่าแบบนี้นะคะ เราก็เลยนั่งได้เหมือนกันมาก ช่องนี้คือช่องใหม่ของผู้กองแขกกับแมวจร Vol สองนะคะ ซึ่งช่องเดิมเนี่ยถูกแฮ็กแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขอยู่นะคะซึ่งฝากพี่น้องนะคะเข้ามาช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มีผู้ติดตามเหมือนกับช่องแรกนะคะ ซึ่งผู้กองยังไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะคะ ก็ใช้ช่องนี้แล้วถ้าหากไม่มีผู้ติดตามเหมือนช่องแรกนะคะ ซึ่งช่องที่หายไปเนี่ยมีผู้ติดตามถึง หกหมื่นเก้าพัน Subscribe แล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ติดตามท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ถ้าเข้ามาติดตามดูน้องๆแล้วกรุณากดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีค่าอาหารไว้เลี้ยงน้องๆนะคะ น้องๆแมวจรที่ผู้กองเก็บมาแล้วก็ช่วยเหลือมาไว้ที่บ้านเนี่ยตอนนี้ หกสิบ ตัวนะคะสำหรับน้องแมวน้องหมาอีก สิบ ตัวนะคะ แล้วก็ยังต้องเลี้ยงน้องหมาจรในบ่อทรายอีกนับร้อยตัวเลยนะคะ ช่องเดิมเนี่ยมีผู้ติดตามเกือบ เจ็ดหมื่น ท่านแล้วนะคะ พอช่องนั้นหายไปเนี่ยผู้ติดตามท่านเดิมๆเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าผู้กองหายไปไหน แล้วก็ได้เปิดช่องใหม่แล้วนะคะ ก็เลยฝากกันช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆ เพื่อผู้กองจะได้มีค่าอาหารให้น้องๆเหล่านี้นะคะ รวมถึงน้องหมาจรในบ่อทรายด้วยนะคะ ถ้าหากพี่น้องนะคะจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทราย แล้วก็น้องแมว น้องแมวจรในบ่อทราย ซึ่งมีอยู่จำนวนสัก ยี่สิบ ตัวนะคะ ที่ผู้กองเจออยู่ ส่วนน้องหมาเนี่ยมีนับร้อยชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รบกวนพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามเยอะๆ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อช่องของผู้กองเนี่ยจะได้เติบโตเหมือนช่องแรกนะคะ จะได้มีพี่น้องหลายๆท่านเนี่ยผ่านเข้ามาเห็น แล้วก็ช่วยผู้กองเนี่ยส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยเป็นห่วงน้องหมาจรในบ่อทรายมากๆนะคะ น้องหมาเนี่ยกินเก่ง กินเร็วกว่าน้องแมวเยอะนะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยผู้กองจะต้องมีอาหารกระสอบละ ยี่สิบ กิโลเนี่ยถึง สามสิบ กระสอบนะคะ เพื่อส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ น้องบัวลอยนะคะ ในวันที่อากาศหนาวเนี่ยก็หนีผู้กองเข้าไปนอนในตู้นะคะ ท่านนะคะที่ไม่ทราบว่าผู้กองหายไปไหน ตอนนี้ผู้กองก็ได้สร้างช่องใหม่นะคะ ก็คือช่องนี้นะคะ ชื่อช่องผู้กองแขกกับแมวจร Vol สอง นะคะ ซึ่งพี่น้องสามารถกดติดตามกันได้นะคะ และถ้าหากผู้กองเนี่ยสามารถกู้ช่องเดิมกลับมาได้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าหากไม่สามารถกู้ช่องเดิมกลับมาได้นะคะ เราก็ได้พบปะพูดคุยกันในช่องนี้ แล้วก็ได้ดูติดตามดูชีวิตของน้องๆนะคะ ซึ่งพี่น้องหลายท่านเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องแมวในบ้านนะคะ ในบ้านผู้กองเนี่ยหลายตัวทีเดียวนะคะ น้องๆแต่ละตัวเนี่ยมีที่มาที่น่าสงสารนะคะ และทุกวันนี้น้องมีความสุขดีแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มากนักนะคะ ก็มีความสุขกว่าในชีวิตเดิมๆที่เคยพบเจอเหตุการณ์เลวร้ายมานะคะ นั่งอันเป็นเอกลักษณ์ของพ่อบัวลอยของเรานะคะ น้องแมวซึ่งเกเร จริงๆแล้วมีนิสัยเกเรนะคะ เห็นนั่งนิ่งๆแบบนี้เผลอไม่ได้ผู้กองก็ถ่ายคลิปให้ดูไม่ทันสักทีนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปนะคะ ดูความน่ารักความเกเรของน้องบัวลอยกันต่อไปนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ และหากพี่น้องท่านใดจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวจร หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทราย หรือว่าน้องแมวที่บ้านผู้กองนะคะ ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะ แล้วผู้กองจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ